แปดก็สามแปดได้เจ๊แดงสามตัว
ศูนย์ศูนย์
สี่สามแปด
ศูนย์แปดสามแปดบ่
เน้นตัวชั่วชั่ว
อ๋อศูนย์ศูนย์แปดหรือ ตัวใดก็
เน้นศูนย์แปดก็สามแปด
เน้นศูนย์แปด สามแปด
แมน สามตัวสี่สี่สี่แปดสามสี่สามแปด
อ๋อ แม่น
อัดคลิปยังเลยนี่มาน้ำนั่นเนี่ย
สี่แปดสามใจตรงกันพอดีเลย
ไผแม่
นั่นน่ะ
แม่สารคาม
บอก
ใจตรงกันเจ๊แดงว่าสิซื้อศูนย์สามแปด
นั่นแหละ
บ่เป็นเลข
แต่ว่าแต่ว่าซื้อไว้แล้วได้แปดศูนย์ศูนย์แปดซื้อไว้แล้วเด้
แม่นบ่
ซื้อเลยซื้อศูนย์คันบ่ศูนย์แปดกับสามแปดอะงวดนี้ชั่วชั่ว
แม่น แม่น สามแปดมันอยู่เทิงๆนั่นบ่สี่กับสามมันบ่
แมน แมน แมนสี่กับสาม
แปด นี่ล่ะนี่ล่ะ
แต่ว่าว่าสี่ไม่ยากเอาเอาสามเน้นสาม
นี่ล่ะ
แปดนั่นน่ะเน้นใส่แปดเลย
อะไรเซียนสารคามเพิ่นก็บอกมาเพิ่นให้หามาใส่กันนี่ ได้เลยเพิ่นว่านั่นน่ะ เลขเพิ่นรออยู่แล้ว
นั่นเราอัน
เพิ่นก็ว่าสามสามนี่ล่ะมา
เจ็ด นั่นแหละเอาใส่สามแปดเลย
อือ เออ
อันเก้ากับเจ็ดนั่นล่องไว้ซื่อๆแต่ว่าอันเน้นแปดนั่นน่ะแปดมาก
อืม เมื่อคืนซื้อแล้วแปดศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ อ่าสามศูนย์สิเป็นบ่ได้ยังสามแปดว่าทันได้ซื้อ
นี่ นั่นแหละซื้อหนักๆเลยศูนย์แปดกับสามแปดมัน
ศูนย์แปดสามแปดเนาะ
แม่น
อืม
ชั่ว บ่ว่า
เนาะ ศูนย์แปดสามแปด เอาศูนย์ศูนย์นี่เพิ่นดับได้แม่สารเอ้ยแม่คุณนั่นคุณกัลยาดับดับไป ดับบนศูนย์ เออเพิ่นดับศูนย์สามแต่ว่าเพิ่นให้จับสามศูนย์ เพิ่นว่าศูนย์สามมันดับ แต่ก็บ่แน่เฮาก็ซื้อกันไว้คือเก่าเนาะ
มันนั่นซื้อกันไว้อันแปดสามนี่ว่ามันแมนอยู่ในปากเจแดงเจแปดสาม
อืม อ่ะ แปดสามบน
แปด แปดมางวดนี่แปดแปดสามน่ะบ่แปดสามกับแปดสี่เพราะว่าเลขเลขเอาไปใส่มันสามกับสี่มันถิ่มบ่ได้แหมมันต้องเป็น มันต้องเป็นตัวหนึ่งอ่ะเอาไปใส่
จะว่าสิมาบนหรือมาล่าง
แต่ว่าสิบนหรือสิล่างแค่นั้นแต่ว่าเรียงมามา คนหันมาล่าง
สาม สามแปดสามแปดศูนย์สามสามแปดเนาะ
แม่น
เข้ากัน
ศูนย์แปดก็เล่นเล่นนักได้เลยเพราะว่า มันมาคู่กันอยู่เลย
เออ ศูนย์สามแปดสามตัวนี่แหละเจ๊แดง
แต่แต่ว่าเจแดงแต่ว่ามันคือว่าไปส้นกับพวกปูปูแปดเจ็ดหาปูแบบ ปูสี่ศูนย์บุเนาะหมด
บ่ซนก็สร้างเลขเขาเจ้าอาจสิเป็นบนเลขของเราอาจสิเป็นล่างหรือว่าเลขเพิ่นสิเป็นล่างเลขเราสิเป็นบนจั่งซี้แหม อ่า
แม่น
วัดก่อนก็ยังบ่ซนเจ้าบ่ซนกับไผจังว่ามันบ่ถูกล่ะ <laughs> จังว่าบ่เจอถูกล่ะบ่ซนกับไผเลยเลขเพิ่นให้สองแปดแม่เดือน
เนาะ แม่นแล้ว มันมันบัดเข่าเนาะ
<laughs> เออศูนย์แปดสองแปดแหมงวดก่อนนี่โอ้ย เนาะมันบ่เข้ากันกับเจ้าใดเลยก็เลยได้น้อย
นี่ละงวดนี้หนักคือศูนย์แปดกับสามแปดเจ๊แดงสองคู่นี่หนักไว้
อืมเนาะเนาะ
แม่นหนักไว้เลย
สิซื้อไว้เลยก็กลับพร้อมเลขเพิ่นออกตัวกลับนำเนาะ
แม่นนั่นเทียก็ตรง
นี่ล่ะมื้อกี้มื้อกี้ไปซื้อทองวันพ่อก็เลยก็เลยบอกเจ้าของร้านทองว่าไอ้แปดศูนย์สามศูนย์ไป ไปเผลอเว้าอิหยังบุเงินลงท้ายด้วยอั่นห้าแปดศูนย์แหมก็เลยว่าเอ้ามันมันเลขสิออกแปดศูนย์บ่เจ้าคือว่ามันบ่แม่นแปดศูนย์เด้เขาว่าน่ะเออซื้อโลดซื้อโลดศูนย์สามแปดศูนย์ ศูนย์แปดสามอิหยังนี่ล่ะศูนย์สามแปดล่ะสลับกันโลดสามศูนย์แปดศูนย์ซื้อไว้แล้วเลยว่าจั่งซี้
มันเคยออกอยู่เด้เจ๊แดงมันเคยออกอยู่เด้เลขศูนย์แปดสามศูนย์สามแปด
บ่
มันออกมันออกดีอยู่เด้
อืม เห็นแต่ปีก่อนพู้นมันออก
แม่น
หกศูนย์สามหรือหกหกสามศูนย์นี่แหละคุณกัญญาถูก
สาม
ถูกโต๊ดสองขาเลย
สามแปดแปดสามมันหนัก
แต่ต้นปีกายนี่แต่ปีหกสองหรือหกสามนี่แหละ หกสาม
เน้นเลยบ่ต้องบ่ต้องไปเอาคนมาเปรียบเทียบหรอกมันมันบ่ถูกหลาย
แม่เนาะ
หาลางเที่ยของเขาบ่เข้าก็มีแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่นแม่นแม่น
เออ
ย้อนเปรียบเทียบกันนี่ล่ะก็สิบ่ถูกนั่นน่ะ
เฮาใส่ อันเพราะว่าสูตรสูตรสี่ตัวน่ะมันเดินดีมา มาตลอดแหมมันบ่หลุด
อืม
คือหมู่
สูตรสี่สี่ตัวที่เราอันนี้ไว้เนาะ
บัดนี้มันไปส้นกันอัน มันไปส้นอันกับอันแปดเจ็ดเก้าอีกมันก็ต้องแปดมาแปดแน่นอนเอาสามกับสี่ยัด
อืม
แค่นั้นถูกแล้ว
เฮาก็เว้าจั่งซี้ล่ะเจ้ามือมันผวาล็อกเลขเราอันที่ว่าอั้นเลขเราข้อสำคัญหาซื้อก็ได้คันหาซื้อได้แฮ่งสิเบิดเงินหลายเจ็ดหนึ่ง
แม่นว่าว่า มันบ่ต้องเลยไปซื้อกระจายแหมเฮาเน้นเน้นเอา
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง อืม ให้เขาไปอั้นตัวที่มันบ่ถูก อั้นเอิ้นคันแม่นเขาบ่อั้นนี่แฮ่งสิเบิดหลาย ออกไปแล้วเพิ่นเบิดเงินแล้วมั้ง เอาศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์แปดเน้นลงไปกับแปดสาม อืมศูนย์สามศูนย์แปดแล้วกับสามแปดสามตัวนี่เห็นบ่ตรงกันกับแม่เว้าเลย เมื่อกี้ไปซื้อทองเนาะ ออกออกจากร้านทองบอกบอกเจ้าของร้านทองบอกซุมร้านทองนั่นว่าศูนย์สามแปดศูนย์แปดสามแปดศูนย์สามศูนย์ซื้อโลดว่าซั่น สามศูนย์ แปดศูนย์ซื้อเลยก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้แม่สารคามเพิ่นโทรมา พอดี เพิ่นโทรมาบ่ได้รับเลยโทรคืนไป
เราถืกบ่งวดที่แล้ว
ถือคู่งวดนั่นล่ะเดือนเลขเลาน่ะสี่ตัวหนึ่ง สี่ตัวหนึ่งจับคู่น่ะ งวดเจห้าเจ็ดก็ถูกตรงๆซั่นสิได้หลายบ่เนาะ ซั่นแม่สิได้หลายบ่
อืม
ถูกตรงๆเลย มันมีหนึ่งมันมีเจ็ดเก้าหนึ่งห้า ก็เลยตัดเก้าออกว่าเก้าบ่มีเอาหนึ่งห้าเจ็ดก็เลยจับห้าเจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดห้าอ่ะ จับเท่านี้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็บ่มักก็เป็นตัวรองงวดมันออกห้าเจ็ดนั่นนะ
อืม
เออมักหนึ่งห้ากับ ห้าเจ็ดอ่า ก็เลยได้หลายนี่ ถึกบนถึกล่างนั่นน่ะ
เมื่อนี้ก็สองแปดอีก
มันมา มันมาเข้ากันกับเลขกันเซียนหนองคาย ก็เลยจัดหนักเลยเห็นบ่
บ่งวดนี้เพิ่นได้สองแปดอีกบ่
งวดว่างหนึ่งนั่น
อืม
เพิ่นให้ศูนย์ให้สองให้แปดให้หกมันก็จับคู่ศูนย์แปดสองแปดศูนย์หกสองหกบัดนี้บ่มักทั้งหกบ่มักทั้งแปด เออ บ่มักทั้งหกบ่มักทั้งแปด ก็เลยบ่ได้ก็ได้อยู่หน่อยหนึง
งวดนี้ก็จะได้บัดนี้งวดนี้
งวดนี้บ่ เพิ่นให้
ศูนย์สามศูนย์แปดแปดสามซ้ำนี้เนาะ
เอ้ เพิ่นให้ เก้าศูนย์เก้าแปด
เนี่ย
เออศูนย์แปดทั้งเทิงเก้า เก้ากับอันอิหยัง เก้าศูนย์เก้าแปด
เออบ่
เออเก้าบัดนี้ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
โอ้ยงงบ่
บ่แม่นเลขสี่ตัว
บ่
ศูนย์อยู่เทิงเทิงกับเลข
จำบ่ได้
ศูนย์แปดอยู่แถวเทิง เก้าหนึ่งอยู่แถวล่างมันนี่ก็จับใส่กันแหมเลขสี่ตัวมันตรงกันอยู่จั่งซี้แหม เลขสี่ตัวมันตรงกัน มันตรงกัน ปากกามีบ่ซั่น
บ่บ่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเมื่อกี้เพิ่นก็ว่าศูนย์สามศูนย์แปดกับสามแปดแค่นั้นแหละเน้นๆคือคือวิ่งแปดเนาะค่ะเนาะ
เออเพราะมันไม่เรียกไม่เลขห้าตัวที่จับกันอยู่มีสี่กับสามมาไปจับกับกับแปดกับเจ็ดกับเก้า เออมันก็เลยเพิ่นเพิ่นคัดออกมาแล้วมันก็เลยเหลือ
มันบ่เว้าไปกับเพิ่นก็ เว้าไปก็บ่ได้รู้เรื่องดอกแฟนคลับเพิ่นบ่เห็นตารางนำแต่ว่า
ศูนย์ มันก็เลยเหลือสามแปด
เอาเน้นๆนี่ล่ะก็คือศูนย์สามศูนย์แปดสามแปดซ้ำนี่ล่ะเว้าหลายเพราะว่าแอดมินสิงง
ศูนย์แปด สามแปดอืมสามตัว
นะฮะ
แต่ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปเจ๊แดงสิบ่ได้งง
งงแล้วงงว่าเฮาเว้า
อืมเนาะ
เพิ่นฟังที่เขาฟังบ่รู้เรื่องอะนะ เขาเลยสิจับตัวเลขบ่ถูกเพราะว่า
ผู้ใดเบิ่ง
มันต้องมันต้องเฮ็ดมันต้องเฮ็ดเป็นตารางไปนำแล้วเว้า
คัน คันผู้ใดเป็น
เขาต้องเขียนให้เขาเบิ่งชัดๆ
เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี แม่สารคามเขาเจ้าฟังออก
แม่นอยู่แม่นอยู่
เพิ่นว่าแม่สารคามเน้นมาคือศูนย์สามศูนย์แปดแล้วก็แปดศูนย์สามศูนย์แล้วก็สามแปดมีสามตัวเนาะ
เฮ็ดเอาไหม
เฮ็ดสามประตูหกประตูไปแบบ
ต้องไปเขียนออกละเอียดให้เขา
สั่งนี่นะ ออลอตเตอรี่จัดไปเลยแปดศูนย์สามศูนย์ อ่าเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เลยได้แวะซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะ
บ่มี
ท่านมาบ่
ใจเย็นๆ
แต่ว่าแปดศูนย์ก็จัดไว้แล้วนะ ท่านผู้ชมโชคดีแม่สารคามย้ำมาแล้วเนาะ มั่นใจมาแล้ว ผู้ใดบ่ทันออก เออเลขสร้างบ่ทันออกเลขเส้นหนองคายบ่ทันออกเลข พ่อพรยังบ่ทันออกพ่อพรนี่สุดท้ายพุ่นละเพราะว่าเพิ่นกัดเพิ่นกองกว่าสิออกมาได้เนาะค่ะเนาะ กว่าสิคัดมาได้ใกล้ๆมือพุ่นละพ่อพรน่ะ แล้วก็เลขเซียนหนองคายนี่เปลี่ยนเป็นเซียนคนเดิม เซียนคนเดิมคนที่ถามหาเซียนหนองคายนะ คือเซียนคนเดิมนะคะชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเซียนคนเดิม
เขาว่าว่าหัน
ติดตามได้ เซียนคนเดิม
อืม
บ่มีแต่ห้ากับสองบ่มีแปดถ้ามีแปดถือบ่ทั้งบนทั้งล่างยังวะ
โอ้ยอย่างนั้นเพิ่นเปลี่ยนชื่อเลยเพิ่นอยากมันดังเจ้าเพิ่นสิย้านอิหยัง
อืม อืม ก็เลยบ่ดังซ้ำเห็นบ่
แม่นล่ะดวงเพิ่นเพิ่นย้านเองเนาะย้านเจ้ามือ
ได้เงียบ <laughs> ที่ ที่เงียบบ่แม่นย้านกักตัวเด้
บ่ไปคู่เพิ่น
เงียบน่าอายหรือว่าเงียบเป็นหยังมื้อนี้
บ่บ่บ่ย้านดังเพิ่นย้านดัง
ย้านดังหลายก็เลยบ่ดังซ้ำเด้
มันบ่ดังดอกเจ้าสิหรอกก็เจ้าแฮ่งดังกว่านี้ก็เยอะแยะ ญาติคิดเองตัวหันก็เจ้าเพิ่นคิดคิดเอง
บ่มีคนโทรไปหาเพิ่น
นั่นล่ะเพิ่นคิดเองย้านเพิ่นเอง
เบอร์เบอร์โทรเพิ่นให้ซ้อเบอร์โทรได้เนาะ
มันบ่เป็นหยัง
ว้ายคนก็สิโทรเป็นร้อยเป็นหมื่นตัวเพิ่นสิได้เปลี่ยนเบอร์เด้อ
บ่ โทรมันก็บ่เป็นหยังดอกก็เจ้าก็โทรไปธรรมดาล่ะผู้ฟังดีก็มีผู้ฟังบ่ดีก็ไปกวนเฮา
อืม เขียนเบอร์ โอ้ยมันก็สิเป็นร้อยๆสายละมื้อหนึ่ง
ก็นั่นก็แล้วแต่เจ้าแล้วอันนั้นเจ้าเฮ็ดออกมาเลยเจ้าเจ้าเจ้าอยากได้เนาะ
เจ๊แดงเคยเป็นแล้วสิเอาลงอยู่บ่อั่นอันเบอร์โทรเอาลงเพิ่นเขียนมาให้เนาะ
บ่แม่นผู้ใดให้เบอร์โทรผู้นั้นต้องรับต้องรับผิดชอบเองเด้
ก็เอาลง บ่เพิ่นให้เอาลงเพิ่นบอก
บ่ บ่เข้าใจอยู่เจ้าต้องรับผิดชอบเองเพราะว่าคนโทรหาหลายเจ้าต้องยอมรับเด้
นั่นล่ะก็บอกว่าโอ๊ย
ตั้งเคลียร์โทรศัพท์เจ้าล้วนได้เด้เพราะว่าทุกเฮาทำงานระบบโทรศัพท์นี่ไล่เฮาล่ม
แม่น โทรศัพท์ซ้นกันเป็นสี่สายห้าสาย
เออ แต่ว่าเฮาตรงนี้ล่ะคือ
เป็นร้อยหลายร้อยค่ะท่านผู้ชมมื้อเลขออก
ถ้าเราคิดจะเปิดแล้วน่ะ มันหยุดไม่ได้เพราะว่าคนทั่วประเทศเขาเห็นทั่วประเทศเขาโทรทุกคนแทบทุกคน
เอามาเบิ่งครีมของเราดีกว่า
เนาะ
สบู่บ่ได้ติดรถมานำบ่
ติดอยู่กับบุญละไปโฆษณาเอาอยู่บ้าน
เออสนใจ เอา
<laughs> ปากเปล่าหลวด
เบิ่งหน้าเจ๊แดงได้ว่าอั่นสวยใสขนาดไหนเนาะ
ปวด
เบิ่งหน้าเจ๊แดงก็ได้
แต่มันสวยคัก
เอาใส่มาปีหนึ่งแล้วอายุห้าสิบเก้าหกสิบ ใกล้จะถึงหกสิบเลยเด้อเตรียมงานวันเกิดเด้อ
หกสิบแล้วโอ้
หกสิบเลยอีกสองสามเดือน
ย แต่ว่าคนในยังก่อเงินผู้แก่เขาแล้ว
อีกสองสามเดือนก็เต็มเลยเต็มแล้ว
เอา
จะได้รับเงินคนแก่แล้วใส่ใส่มาปีหนึ่งเลยเด้อค่ะใส่มาปีหนึ่งมั่นใจตัวนี้ว่าบ่เปลี่ยนบ่แปลงตัวอื่นได้มาเฮาก็ใส่มันบ่มันไม่ใช่เนาะเฮาก็ต้องถิ่มไปเสียดายเสียดายเด้ตั้งหลายแต่ว่าเฮาก็บ่ใส่เออ
เออ เอียง
ครีมอย่างอื่นน่ะที่เขาเจ้าเอามาให้ใส่น่ะ
อ๋อก็บ่เป็นหยังดอกของเฮามันก็ดีใส่ดีมันก็ใส่ไปเรื่อยๆเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม ตัวนี้มั่นใจตัวนี้ใส่ไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ อืม
หนามันก็ต้องใส่กับครีมเขาใส่กับครีมมันก็บ่สวยเด้
บ่แม่นว่าเห็นแล้วสิหน้าเด้งหน้าสวยเลยเด้มันต้องใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหน้ายิ่งจะเด็กลงเด็กลงเด้
มันต้องใช้เวลาเนาะ คือเฮาบำรุงมันนั่นแหละบำรุงมันก็สวย
อืม มื้อนี้โทรหาเซียนหนองคายบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า เทิงเพิ่นบ่ได้ออกเร็วดอกย้านดังย้าน นั่น
อาจารย์เนี่ยบ่ต้องย้านดอกโทรโลด
เออ มั่นคงตัวเองไม่ต้องกลัวอะไร
แต่ยังบ่ถือจักอาจารย์อยู่หรอกเมื่อกี้นี่มันโทรมาโลดนะ
<laughs>
ใครเจ๋งใครเก่งโทรมาหาเราว่าจังซี่
อืม เออ
เออ
โอ้ย
ใครคิดว่าแน่จังซี่แม่
มีอยู่
เอออาจารย์เด็ดๆอาจารย์ไหนดังๆเออ
น้องพรก็โทรมานัด นัดเล่าก็บ่ทันได้โทรไป แล้วก็เซียนสารคามนี่ แล้วก็แน่อยู่
อะไรผู้ใดว่าแน่ผู้ใดว่าสูตรบ่ผ่านนี่โทรหาเจ๊แดงโลด
อืม หวยในเดือน
เออ
หวยสร้างเอ้ยหวยอั่น
สร้างได้อีก
หวยเด็กน้อย ถูกมาสี่งวดแล้วบ้านหนองแคใกล้เฮานี่แหม มื้อเช้าแม่ไปถามมัน
ว่าก็เจ้าถูกสองแสนพุ่น
มันบ่ทันได้บอกเออ
เพราะก็เจ้าถือสองแสนน่ะ
เออ
ข่อยได้ยินข่าวอยู่
หวยเด็กน้อย แม่ไปถามแล้วฮอดเฮียนนั่นหั่น
นี่ยายยายเดียนถือฮอดสามตัวนี่
บ่ถูกสามตัวแล้วสองห้าแปดน่ะ
เอฟซีข่อย เออสองแปดห้าอันถือกลับแล้วถืออยู่
อือ อือ สองห้าแปดถูกตรงๆมันมันบอกหนึ่งห้าแปด
เขาจะทำข่าวเราอยู่เดี๋ยวใกล้ๆมือ
แม่มันเลยซื้อสองห้าแปด
ถือสองแสนสามแสนมันแค่นั้น
อืม
ถือวัดหมู่บ้านน่ะถือวัดถือบ่ซอยหั่น
ถูกมา ถูกเบิดเว้ยมันถูกมาสี่งวดล่ะ แม่ไปซอยบ้านมันแล้วมื้อเช้านี้
บ่
นอนบ่ทันได้ตื่นมันบ่บอกแม่งวดนี้ ถึงมันบ่มีขี้ฝ้ามันสิบอกก่อนขี้ฝ้าไหลมามันสิบอกโลด
อ๋อคือจะเห็นเลขทั้งฝามันแล่น
มันสิบอกเองเออลอยองลงลงมาโลดมันว่า
โอ้ยแอนว่าไอ้มันแล้วแต่มือลายมือเฮาสิบังคับเพิ่นบอกบ่ได้
เออ งวดก่อนนั่นบอกกัน เออบังบังคับบ่ได้บังคับ
อาจจะเพิ่นสิบอก
มันเว้าเองมันเว้าเอง
เพราะว่านางวันนี้เพิ่นบ่บอกนี่เพิ่นพันได้เห็น
บัดนี้หน้าหนาวบ่มีก้อนขี้ฟ้า
แม่น
อืม มันเลยบ่บอก งวดสามมันเจ็ดสองนั่นออกทั้งสามตัว
บ่จะไปถามใกล้ๆก็ได้
งวดเจ็ดหนึ่งก็ได้
จะไปถามใกล้ๆมือว่าแม่มันซื้อตัวใดแค่นั้นล่ะ
บ่ เออใกล้มื้อจั่งสิถาม
แค่นั้นล่ะเออ
เพราะว่ามันแบบนี้มันบ่เว้านำคนมันบ่ปากพร้อมเป็นคนบ่ปาก
บักใดวะลูกหลานไผวะซอยใดวะ
น้อยๆ เห็นแล้วเฮียนน่ะเห็นแล้ว อืมเดี๋ยวใกล้มื้อสิไปถามนำแม่มันว่าซื้อหยัง
แม่นซื้อว่าหยังบ่
เฮียนนั่นล่ะพ่อคุยกับยายมื้อเช้า
อืม
ยายก็เว้าดีดีแต่มันมีแต่เสียงเพลงก็เลยบ่ลง
อืม
เสียงเพลงดังก็เลยบ่ลงเอาท่านผู้ชมศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์สามแปดเนาะค่ะจัดของแม่สารคามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อีซี่สิเวียอยู่พากันคุยกันมันว่า
คุยกันตัวฟังก็ฟังได้เลขไปเลยเด้
บ่แล้วโซจักโซจังกันไร้สาระแม่กับลูกมันว่า
ได้ ได้เลขไปแต่ต้น โอ้ยก็อย่าฟังตัวก็ปิดหนีตัว
เอ้ยก็เจ้าฟังแม่อยู่บ่ไอ้ก็เจ้าฟังโลด
<laughs>
ก็เจ้า ก็เจ้าดีใจนำเฮาได้ล่ะเออก็เจ้าดีใจนำเฮาเด้เออ
แต่ว่าก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ดอก ขอบคุณเพิ่นดอกรำคาญเฮาปานใดก็ยังคอมเมนต์ให้เฮาฟังอยู่ <laughs>
บอกก็เจ้าบางทีก็อยากให้เฮาโต้ตอบกันธรรมดานั่นล่ะ
เออก็คุยกัน
มันก็เป็นธรรมดา
โสเลกันเอ้าคนอยู่นำกันเนาะ
แม่กับลูกมาโซอะไรไม่พูดเรียกเลขเขา
อืม โสเลกันนั่นล่ะ
มันก็ ธรรมดานั่นล่ะ
อยู่ไส
มันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ
บ้านข้อยแฮ่งโสเลกันคักเรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะ ยามมื้อเช้าจุ่มกันผิงไฟโสแต่เรื่องเลขฮะ เออเอาท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะบ๊ายบาย
ปวดมีฮอดบ๊ายบาย
<laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่